สวัสดีครับผมรุ่งโรจน์มานะครับคลิปนี้จะมาบอกวิธีเย็บรองเท้า มอเตอร์ครอสนะครับ พอดีหูมันขาดนะครับ หูมันขาดหูตรงนี้มันเป็นพลาสติกนะครับ วิธีเย็บก็ทำอย่างนี้นะครับ ก่อนจะเย็บเราใช้ไอ้มีดนี้นะครับ เลาะเออใช้ ใช้มีดอย่างนี้นะครับเลาะเลาะเศษที่มันฝังอยู่ข้างในก่อนนะครับ แล้วก็สอดสอดตรงหนังนี่นะครับ สอดจะให้มันถูกเนื้อถูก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 ข้าวนะครับพอสอดเสร็จแล้วปุ๊บ เออแล้วก็เซะออกนะครับ เซะเสร็จตรงนี้ออกมา ติดแน่นเลยนะครับนะครับ โอ้ยมันเย็บหลายชั้นหัว เก็บลูกก่อน แซะออกมาให้หมดนะครับ โอ้เขาเย็บหลายชั้น เพราะมันไม่เป็นพลาสติก มันจะแข็งหน่อย นี่เขาเย็บไปหลายชั้นแล้วเนี่ย เย็บแล้วก็ตัดเกล็ดนี่นะครับ แล้วก็ยัดยัดไว้อย่างเก่านะครับ ยัดเข้าไปเลย เสร็จแล้วเราก็มาทากาวตรงนี้หน่อยนึง เสร็จแล้วละเสร็จแล้วก็จิ้มกาวมาทาตรงนี้หน่อยนะครับ จิ้มเข้าไป พอดีกาวมันจะหมดแล้วใช้ได้อยู่ แล้วก็จิ้มจิ้มตรงนี้นะครับเอากาวจิ้มเข้าไปเลย ทาทากันในด้านใน เสร็จแล้วเราก็มาทาตรงเสร็จนิดหน่อยนะครับ ทาตรงนี้หน่อย แล้วก็รอมัน รอกาวมันแห้งประมาณสักเจ็ดนาทีนะครับ ขั้นตอนการเย็บมันจะเย็บได้สองวิธีนะครับ วิธีวิธีแรกก็คืออย่างนี้นะสมมติว่าเศษมันอยู่ด้านในแต่เรายังไม่ได้ถอดใช่ไหมเศษเศษที่เราถอดออกเมื่อกี้เราก็ปะไว้อย่างนี้นะครับก็เย็บไขว้นะครับสลับไปสลับมาแบบฟันปลานะครับ เย็บกลับไปสลับมาก็ได้ครับแต่พอดีลูกค้าเขาต้องการให้ให้สอดเข้าไปข้างในเราก็ทำตามตามลูกค้านะครับสอดเข้าไปแล้วเห็นกาวมันแห้งแล้วนะเราก็ เราก็ติดกาวไปนะครับพอเสร็จแล้วเราก็มา เจาะร่องก่อนนะฮะก่อนจะเย็บไม่ได้เพราะมันแข็ง วิธีวิธีเจาะก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับใช้เจาะรูน้ำไปเลยนะครับ เจาะรูน้ำไปเลย นี่นะครับ ก็ไม่ต้องเทมากนะครับเพราะว่า หนังมันไอ้พลาสติกมันจะ ถ้าทีเกินเดี๋ยวมันจะขาดทีหลังนะครับ ก็พอพอสมควรนะครับไม่ทีเกินไม่ห่างเกินนะครับ นะครับ ถ้าช่างมือใหม่เหล็กแหลมนี่ต้องจำเป็นนะฮะ ไอ้กรณีที่ว่าเข็มหักแล้วนะทำเจียให้มันแหลมเป็นยังไงก็ได้ฮะเหล็กแหลมนะครับ แทงเข้าไปนะครับ เจาะรูน้ำไปเลย ถ้าเราจะเย็บส่งเดชไปไม่ได้เดี๋ยวเข็มหักนะครับ เข็มหักก็ไม่คุ้มกัน เจาะเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ใช้ก็ไอใช้ได้เบอร์เก้า ใช้ได้เนี่ยใช้ได้เบอร์เก้านะครับเย็บเข้าไป ได้เบอร์เก้าเย็บเข้าไป เย็บตามรูที่เรา เจาะไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ นะครับเย็บเข้าไป อ่ามันจะเหนียวหน่อยนะครับ เย็บเย็บตามอย่างนี้ไปเลย ตามที่รูเราเจาะไว้ ถ้าทีไม่ได้ทีแล้วมัน จะหักจะแตกพลาสติกมันกรอบด้วย อ่ะเริ่มทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ยากหน่อย อ่าเย็บเข้าไปอย่างนี้เลย จริงๆเราจะเย็บแทงมาเลยก็ได้นะครับแต่มันมันเสี่ยงเสี่ยงกับเข็มมันจะหักนะครับมันเป็นเสี่ยงแต่เราเจาะรูคนนี้มันสบายใจครับมันจะได้ประหยัดเข็มเราเข็มเราจะได้ ใช้ได้นานๆมันจะไม่หักครับ เย็บเข้าไปนี่ครับ แค่นี้มันก็ไม่หลุดแล้วครับแน่นแล้วนะครับ นี่ก็เผื่อไปแค่สองเข็ม สองเข็มสามเข็มเผื่อไว้นะครับ เดี๋ยวเย็บพอดีก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวตะเข็บเก่ามันจะแตกไปนะครับ เราเผื่อไปสองเข็มสามเข็ม อ่าเสร็จแล้วเราก็มามัด ครับมัดเลยมัดก็มัดเส้นตึงนี่นะครับ เส้นที่มันเคลื่อนไหวไม่ต้องมัด มัดสองรอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ก่อนจะดึงวิธีดึงเราก็เอานิ้วเนี่ยนะครับกดกลมๆเนี่ยดึงเข้าไปเพื่อไม่ให้ด้านยุ่งพอกดปุ๊บเราก็ดึงดึงด้านในเข้าไปครับ แล้วก็ดึงคืนนิดหนึ่งแค่มันตึงๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ตัดออกนะครับ ตรงนี้เราก็มาตัดด้านในนะครับ ถอดด้านในออกเสร็จแล้วเราก็ เอา ไปแค่มาลนตรงนี้นะเพื่อไม่ให้มันแตกนะฮะ ให้ได้มันหลุด มันจะได้ไม่แตก ไอ้กาวที่มันเลอะๆนี่เราก็ขูดๆออกนะ เนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วครับ เป็นรองเท้ามอเตอร์ครอส ตรงนี้ลูกค้าก็เคยมาเย็บกับผมแล้วนะครับเนี่ยเย็บได้นะครับเย็บรอบเลยนะครับเนี่ย เอามาเย็บเย็บนานๆแล้วนานมากๆแล้ว พอดีหูมันขาดขาดแล้วมาให้ผมเย็บคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม